เมื่อยบ่
บ่าวไทโซสวัสดีครับ
แม่เมื่อยแท้นี่
รอครับรอคุณอากุไดครับผม เครื่องซุปโอ้
ทรมานผู้เฒ่าด้วยจ้ะ
เมื่อยเด้เนาะลูกก็ยังเมื่อยเนาะ
เมื่อยเมื่อย ผมอัน ดีที่ผมพร้อมนะจังน้อย
บ่
โดย
รอครับรอ
ตัวน้อยอะนะคันตัวใหญ่กว่าผมนี่บ่ได้หรอก
ไอ้เปิ้ล
ผมดีผู้เดียวดีละ
ไอ้เปิ้ลเลือกเลือกเอาเลือกเอา เปิ้ลเลือกเอาของพ่อใหญ่
เมื่อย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 
อันนี้นี่มันอะไรเนี่ย ผู้ชายเนาะ
โชว์ให้ เอฟ ซี ดูบ่อยว้าย
อะไรเนี่ยดูก้นผมนี่เลยคุณเนี่ยโอ้แต่แล้ว เอซีก็ชอบมันเลย
มาเนาะอันยาพาอันยาพาอัน ผู้ลุกมา
แมนบุญพามา
เดี๋ยวมีมีของผู้ใหญ่ครับวันนี้บ่
เล็กน้อยนะ
เออ
โอ้นี่ถุงนี่ผู้ใหญ่นี่เฮ้ย
อ่าเปิ้ลเลือกเลยเลือกเอา
โอ้โอ้โอ้
เทเปิ้ลเลือกเลย
เตะกะละมัง
โอ้ป้าตุดเลย
ให้เปิ้ลเลือกเอาวันนี้ มันก็มีโตดีแน่โตบ่ดีแน่ก็เลือกเอาครับเลือกเอา
ดีรถขบวนเลย
เดี๋ยวให้แม่อันเลือกเครื่องเนาะ
เออ
พูดน้อยๆนะเอาอยู่บ่
โอ้เอาแล้ว
เอาบ่
นั่นสิพาเด็กน้อยหลาย
แบ่งเสื้อผ้าให้
เทเลยให้เปิ้ล
ยกยอบ่ได้ปลาบ่เป็นหยังได้เสื้อ
เออให้คุณย่าใช้เลยเนี่ยเออนี่เอา
เป็นไง
เพิ่นสิมาตึกกระดุ้งได้บ่ล่ะ
อันนี้ปลามาใกล้ใช่ป่ะนี่ปลามาใกล้ใช่จ้ะ
ปลาก็บ่มาใกล้บ่
ตัวนี้นะ
แม่มันมากแล้วแม่กำเปื้อนแล้วลงตึกกระดุง
บ่
น่ะเทแน่เทแน่เทเลยเทเลย
พวกนี้คืองามอยู่ได้นี่ยาย
อันนี้ตึกกระดุ้งบ่นี่ก็ได้
ตึกกระดุง
สุดสุดตึกกระดุง
ตัวนี้
ไปเวียกก็ได้อยู่
เอาอยู่บ่ตัวนี้นะ เบิ่งก่อน
ตึกกระดุ้ง
อืม
เอามาเลือกเอานี่เอา
เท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 เลย
เทเทเลยเท มีครับมีมีอยู่
มันก็มีตัวอะไรเลือกเอาตัวอะไรดีก็เบิ้งตัวมักเลยเอาตัวนั้นครับผม
ตัวใดเอาตัวนั้นอ่ะ
เพราะว่ามันมีโตสภาพดีแน่ดีแน่เลยกันระยะตัว
โดย มันมีแต่เสื้อเด็กน้อยนะผู้นั้นบ่เอาบ่ เด็กน้อยนะ
มาไม่ล่ามัน
เอาให้ให้เพิ่นรถ
โอ้บ่ล้มเบะชื่อ
บ่ล้มบ่
บ่ล้มเบะนี่
คือผมมาปิดโตไปแต่มันมีโต
งามเลยมันบ่ล้ม
ใส่ตึกกระดุ้ง
แค่ตึกกระดุ้งเด้เนาะดำนี่
มันมีมัน
เอาแต่ละแม่ มันบ่ได้บ่มัน
มันน้อยโพดลูกน้อย
มันน้อย
ของเด็กนี่น้อยเขาได้น้อยนี่หว่า
น้อยเบิด
น้อยหรือเปล่าพี่นายเอามาผิดหรือเปล่า
มันมันมีแต่ถุงเด็กน้อยเด้
เออบ่มีตัวใหญ่นะลูกลูกมาหลายตัวอยู่
เออเอาเลยให้หลานเลยเอาเลย
อันนี้จะเป็นเสื้อเด็กน้อยบ่นี่
เอ๊ะให้หน่อยหน่อย
มีเสื้อผู้ชายนี่
มีนิดหน่อยเหรอเดี๋ยว
ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่นำกันได้
ได้นะคะแนนมันหลุมนี่นะ
เอานี่ได้เอานี่นี่ได้อยู่ผู้ใหญ่นี่ได้อยู่
เอาเทเลยเทเลย ใส่เอามือให้ผัวให้ลูกหลานใส่ก็ได้เอา
โอ้ยตัวใหญ่ก่อน
นี่เอานี่เอา
เออตัวนี้แหละใส่ตัวนี้
เออเออเอา
กามได้ไหมเออไอ้
กล้ามเลยแม่
เจ้าก็ใส่เสื้อแขนยาวทับได้
ได้อยู่บ่
เออตัวใหญ่อยู่ตัวนี้บัดนี้
เอามือฝากลูกฝากหลานนะครับผมอยู่บ้านน่ะนะ
เปิดท้ายตลาด เล่เล่ค่ะ
เล่แจกพี่น้องเลย
เล่แจก
เป็นยูใส่กระแจก
เอ้าไปเลือกแม่
มาเลือก
เลยเอาเลย
ปลอบใจจากบ่ได้ปลาเอาเอา
บ่ได้ปลา
ไปใส่เอาเครื่องไปใส่
เอาของเล่นของเล่นเหรอ
แม่น้ำเมื่อไว้ชอบซับเสือหรือบ่
เอาเมื่อฝากน้องยังไม่ได้มาจะเถื่อ
อ๋อเอายายยายมาเอาเครื่อง
เดี๋ยวมีลูกมีหลานนะนี่ลูกหลานมีบ่เอานี่
มาลูกอ่ะ
อ่าเก็บมือลูกหลานเขาคนละสุดซะมาไป
มาเลือกเอา เอาไปเพื่อร้านนั่นก็ได้
ใหญ่ช่วงนี้เลย
มีลูกมีหลานก็เอา ถ้าไปซื้อหลังซื้อมือสองได้ตัวละห้าสิบหกสิบเลยนี่ เอาเอาไปครับเลือกเอาตัวเลย ครับผม ครับพอ พอเลือกเอาเสื้อผ้านะครับผมมีลูกมีหลานเก็บเมื่อนะครับผม
ผู้ดีนี่ลูกร้อยเอง
นั่นแหละเออครับ มีหลานมีลูกมีหลานเก็บไป
โอ้ตอนนี้ทุกคนยินทิ้งยกยอมาหมดเลย
เฮ้ย ตอนนี้น้ำเอายอไปแล้ว
ลูกพอดีป่ะเฮ้ยอันนั้นนะ
อันใดใช้ได้เอาเลยเด้อ
ถ่ายวิวบรรยากาศตอนนี้ก่อน นี่นะผมก็เป็นมายกย่อกับเป็นบาร์บะมี่เสื้อซุปนะครับผม เอฟ ซี ก็เลย ให้เพิ่นเลือกเอานะครับผม มีลูกมีหลานเก็บเมื่อให้ลูกหลานเด้อ
บุญมนต์อันใดจะ
อันใดใช้ได้เอาเลย
อ่า โอ้โหเอาจริง เฮ้ยดูดูเดี๋ยว ไงล่ะ มุมนี้ไม่มีใครเหมือน ไม่เหมือนใคร
ขากล้องผมสั้น
มุมสูงป่ะนี่ โอ้มุมสูง
ผมไม่ถ่าย
โอ้พี่น้องมุมสูงก็มี
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากไอ้ที่นั่นดูภูเขาโอ้ภูเขาสวยงามนะครับผม เอฟ ซี
มายกยอพอดีเลยนะครับ
ครับผม
แบ่งปันกันนะ
นะครับผม ได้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 เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอามาให้ลูกหลานครับผม เพิ่นมอบให้เฮาเฮาก็เอาเลย
ขอบใจเพื่อนแม่
จ้าครับจ้าครับโดยครับโดยโดย
เด้อ
ครับผมสาธุครับ
ความสุขกายชุดใจ
สาธุครับผม
มีร่ำรวยป้าอันอันขอให้ลูกเป็นเจ้าเป็นนายต่อไปเด้อ
สาธุ โดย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 
เอาเอาอวยพรให้บุญดู
เอ
<laughs>
อล่านี่ แม่อวยพรให้เด้อ ให้อ้ายมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็แม้สิ่งนั้น
โดยโดยโดย
อันมีแต่ความฮังความมีความสุขความเจริญนะลูกเด้อ
โดย
ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายแม้แต่เพิ่งพาละเองลูกไปทางใดก็ให้มีหน้าไปทางใดให้มีตา
โดยโดยโดย
สุขกายสุขใจ
โดยสาธุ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 
ปลอดภัยเด้อ
ทางให้มีแต่นี้ต่อไปให้
มาเมื่อใดก็เห็นหน้าเดียวล่ะมาแจกให้แม่เองล่ะ
โดยโดยมีหลายมีหลายแม่ มีหลายมีหลายบางย่าน เอามาสิบเที่ยวกับบ่หมด นะครับผม
โอเคครับผมคลิปนี้ เอ็น จี พี ยู ก็ขอฝากไว้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ
พี่น้องเลย บรรยากาศ
เอาเอาเรือเรือเอา พอเวลาพอเวลา
ตัวนี้น้อยโพดอีอันนี้นู้
เรือเมืองลูกหลานนะครับเด้อเอา
โน่นอันเหลือไว้บน
เอาเขามีหลายอยู่เต็ม
เออ
ตัวนี้มัน
เหลือไว้สองทุ่มนั่นนะครับ
ตัวนี้มันสภาพดีก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอามือซักก่อน
อ่ะมาเบิ่งอีกเด้อ
มีช่วงใหญ่
เออเอาเอาเอาเนี่ยเอาเอาเอา
แจกร้าน
เออ
แต่จะข้าเจ้าได้บุญหลายๆเนาะ
จ้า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 
เห็นมุเจ้ายิ้มก็ได้แห้งแล้ว
นั่นแหละนี่กำลัง
ได้บุญแล้ว
กำลังใจกำลังใจกำลังใจ
เอามาให้ก็ได้
บ่
ก็ดีใจ
อืม
แบบนี้นะ
คนทางไทยก็อยากเอามาให้เพื่อนก็อู้ดีใจแห้ง
บ่
เออ
งามงาม
ใช่
ไปได้เอาเลยเด้อ
ไปซื้อตลาดได้ตัวสามสิบเลยเนี่ยห้าสิบคนเลยนี่
นี่แหละใส่กระโปรงตึกจะดุ้ง
อย่าเด้อปิงเด้อปิงเด้อ
อืม
เออมีมันมีปิงอยู่บ่ มีบ่โอ้มีปิงพร้อมพี่น้องเอ้ย นะครับผม
บ่มีช่วงวอบขายาวขานิ้วเลยเนาะ
กางเกงบ่มีครับเดี๋ยว
พอได้นุ่งตุก
อืมกางเกง
พอได้นุ่งตุก ลงตุกดุ้ง
กางเกงบ่มีเอาเสื้อก่อนเอาเสื้อก่อนงวดนี้งวดหน้าก่อน
มันยังสิมาอีกบ่ละ
มามาแล้วคิดฮอดเนาะ
เนาะ
เออ บ่มาได้จังได๋ฮะบ่ เออล่ะ พี่น้องเฮาเนาะ
บ่
นั่นแหละบ้านพี่เมืองนอกเฮา
ดีเลยพอ
นะครับผม
มามอบให้ นะครับให้ลูกให้หลานก็ได้
ครับผม
ลูกหลานใช้ได้ก็เอาโลด
นี่คือปลาฝั่งลาวนะ เอฟ ซี
นี่หลายเติบอยู่นี่
โอ้ เออ
ปลาบ้านเรามีไหมเนี่ยปลา
ปลาห้ากล้วยนี่มี
มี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 
ยาวเกือบกิโลพุ่น
เพื่อนผมผมมี
เอาเกินไปบ่
ตัวต่อกัน
ปลาอาจารย์
แน่เก้า เห็ดเห็ดเห็ดอะไรเห็ดอะไรนะ เห็ดกินได้ไหมนี่นะนี่
เห็ดตายนะนี่
เห็ดใต้บ่
เลย
นี่เหรอ
ใช่
นี่ นี่กินได้เนาะ
เห็นแล้วง่าย
แล้วง่ายวะ แบบผมเออเห็ดปนู เห็ดปนู กินได้ไหมเนาะได้เนาะ
ได้เหรอ
ได้ดิ
กินได้แต่น่าจะไม่รอด
ได้
มันกินไม่ได้ต้องเห็ดขาวๆแบบนี้นะ
เหรอ ได้ดิ
อืมไม่ได้
ทางนู้นก็อะไรหนู
โยยมันสิตายฮะ
ได้ ได้ได้ได้
เห็ดก้นทั่ง
เออ
มันจะมีแบบมีขนกับแบบผิวเรียบ ถ้าผิวเรียบไปกินได้
นี่ได้นี่
อ่ะลองกินดู
เจอเห็ดนะพี่น้อง
อุ้ยจะมันสิตายอย่าไปดม
โอ้ยตายตายซะ
เห็ดก้นทั่งโอ้ยอยู่บ้านหัวใหญ่กว่าหัวเรา
เออได้เลย เอฟ ซี โอเคนะครับผม เอฟ ซี ก็
สนุกสนานครับคลิปนี้หยอกล้อกันนะ
เพราะๆเป็นเพียงว่าเลือกเสื้อผ้ากลับให้ลูกหลานนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่มอบเสื้อผ้าให้กับพวกเราเป็นตัวกลางมอบให้กับ สาดอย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 
เรียนให้ลูกเมื่อนุ่งเฮียน
ดอยจ้าดอยดอยดอย ดอยหน่อย สาธุครับ ครับครับครับ ครับผม ครับผม มีเสื้อผ้าเล็กหน่อยเนาะพี่เนี่ยมัน
อะไร
อืม
จะได้
เอาแม่ให้ลูกสาวแม่
เลือกเอา
นั่นเด้เอองามขนาดงามตัวงาม อืม เออเอาครับเลือกเอาเลือกเอา
พอแล้วได้กระทงเลยนะ
เออถุงอ๋อไปไป
ชื่อเจ้าใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีถุงอยู่บ้านอยู่เดี๋ยวผม
ยีไปเพื่อนพร้อมเด้อ
ครับผม
ได้สองตู้นี่
ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไปแค่นี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ